โอเคนะคุณผู้ชมเรามาดูเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะฮะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ มารู้เนื้อเรื่องกันแบบทูๆได้ถ่ายตามสไตล์ช่องผมนะฮะเพราะช่วงนี้เราต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> ศัพท์แต่ละศัพท์ผมเจอทีผมนี่มึนตึ๊บเลย เฮ้ยนี่มีปืนใหม่ด้วยนี่ปืนอะไรเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ บาซูก้า ว้าว เอาอันเนี้ย ผมจะเอาอันเนี้ย อันนี้ผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาอันเนี้ย heavy weapon ฮะ เฮ้ยมีโอกาส reload เอาดิครับ regen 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 เหรอ เอา shop ได้เวลา shop เงินเหลือเงินเหลือ ไม้ fortune หาของได้ดีขึ้นเอา อันนี้ไม่มีละไม่มีอะไรละ โอเค มา งอตอนนี้เรามีของโหดแล้วนะครับ มาเอาฝังครับ เรียบร้อยมาพร้อมพร้อมมาก มาภารกิจว่ามา เดี๋ยวผมแปล พอแปลให้ทีเดียวตอนเจอนะฮะ อ๋อให้เราเคลียร์ชั้นนะฮะ เพราะ monster มันเยอะมากโอเคได้เลย มันยึดฐานที่นี่ไปแล้วนะ ไหนลอง ว้าว งานนี้สนุกแน่ นี่ไง โอ้โหแต่ delay นานมาก อ๋อต้องค่อยๆกด กดดูกดค้างไม่ได้นะฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โคตร โคตรแรง ถึงจะได้ทีละนัดก็เถอะ โคตรแรง โอ้โห โอ้โหสะใจจัด เรียบร้อย โคตรชิว ดูเลือดครับดูเลือด โดนเต็มๆทีเดียวหาย โคตรแรง มาเลยมาเลยน้อง มาเลย มาเลยมาเลย เราต้องทำถังระเบิดด้วยดีกว่าลืมเลย ถังระเบิด20 อัน ทำลายไปทำไมก็ไม่รู้ กล่องอมตะนะกล่องอมตะ โอ้โหข้างในยังไงอะเรา ข้างในยังไงอะเรา นี่ไงยิงต้อนรับ ยิงต้อนรับ อุ้ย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 แรงแรงแรง มีตัวพิษนี่แม่งแรง ต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้อืมอืม อืม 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 ยิงอัดเข้าไปดิยิงอัดเข้าไปดิยิงอัดเข้าไปดิ อืมอืมเอาปะล่ะ เอาปะล่ะปืนล้มช้างปืนล้มช้างนี่อะไรอ่ะ นี่ไงล่ะ อืม ใช้หมดดูนควบคู่ไปด้วยนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้าวทำไมถังมันไม่ระเบิดวะงง ห้องซีเคร็ต อ้าวทำไมถังไม่ระเบิดอ่ะ ขาดถัง2อัน โอ้ช่างมันเถอะ โอ้ยเยี่ยมยอดไปเลย บังเกอร์ดูเหมือนจะปลอดภัยแต่เราไม่มีเวลาแล้วมันมีอย่างอื่นที่เราต้องทำต่อไป โอเคโอเคโอเค มันเอาจริงๆมันดีนะแต่ว่า ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือ มันได้ทีละนัดแล้วกดค้างไม่ได้ ซึ่งผมเซ็งเลย งั้นผมขอเป็นเอาปืนระเบิดแล้วกันนะ อันนี้น่าจะตอบโจทย์ผมกว่า อย่างน้อยมันก็ยิงได้เรื่อยๆอ่ะ กินเนเลนเชอร์ ยังไม่ได้ซ่อมของเลยซ่อมของ ไหนภารกิจต่อไปว่าไงเบเกอร์ว่าไง เหมือนมันเป็นคลังอาวุธนะฮะคลังอาวุธของไอ้เจ้ามีสอง เราจะต้องไปกำจัด เออมันเหมือนเป็นรังของมีสองนะฮะเราต้องไปกำจัดรังของมีสองแต่เขาบอกว่า เหมือนว่ามีคลังอาวุธของทหารที่ยังไม่ได้ใช้อยู่แถวๆนั้นให้เราลองไปหาดูเผื่อมีอะไรใช้ได้บ้างนะฮะเออประมาณนั้น โอ้โหโอ้โหโหอันนี้อันแจ่มอันนี้แจ่ม อันนี้แจ่ม โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ อะไปทางเอ้า แล้วทางนี้ล่ะ โอ้โห โอ้ยอันนี้แจ่มว่ะโคตรแจ่มอ่ะ ยังดีอ่ะ โอ้ชิล ชิลจัด โอ้โหเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ ตัวเรามันเป็นมนุษย์อมตะนะฮะโดนระเบิดไม่เป็นไรแต่เอเลี่ยนโดนแล้วเป็น ยังไงยังไงตัวแตกพอดีตัวแตกพอดี นี่ให้เราเอาอะไรมาเนี่ย แค่นี้หรอ เพื่ออะไร นี่เหมือนฐานทัพลับของทหารนะน่าจะเป็นกลุ่มแมกมาแหละไอฐานที่ว่า ให้เราลองเข้าไปค้นหาดูข้างในนะฮะมันน่าจะมี เหมือนแบบเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างซึ่งผมแปลไม่ออก เดี๋ยวเราก็รู้นะฮะว่าจะมีอะไร ยิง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 ครับยิง จีเนียร์เลเชอร์ โอ้โหสบายสบายจัด โอ้โหชิวชิว ชิวโคตร มาเลยมาเลย มาดิมาดิหมดยังหมดยัง มาอีกก็ได้นะมาอีกก็ได้นะ เข้าทางนี้ เอเลี่ยนหนอเอเลี่ยนหนอเอเลี่ยนหนอ เป็นแค่เศษเอเลี่ยนเท่านั้นแหละ อุ้ยอุ้ยโดนระเบิด น่ากลัวเอเลี่ยนก็คือระเบิดกับไอ้หนามนั่นแหละ พูดถึงหนามปุ๊บแม่งก็มาเลย มาดิมาดิมาดิตัวแตกตัวแตกตัวแตก กลายเป็นเศษเอเลี่ยนไปซะกลายเป็นเศษเอเลี่ยนไปซะ อืมอืมอืม อ๋อทางลงตรงนั้นเนาะ แล้วนี่มีอะไร ไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อนี่ที่นี่เหมือนเป็นฐานลับแมกมาป่ะ ใช่ไหม ฐานที่สองตามที่ข้อมูลเราได้มา แล้วเราได้ข้อมูลมาตอนไหนผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลย โอเคมามามา มาดิครับมาดิครับ พักหลังเจอแต่สับประหลาดประหลาด สับแปลกๆโอ้โห ถึงก็ไม่รู้จะแปลยังไงเลยทีเดียวเชียว ไหนไหนไหน มีเอเลี่ยนอีกไหม มามามาดิครับมาดิครับมาดิครับ โอ้ยสองทางสองทาง เอาโมดูลไปกิน โมดูลยังแรงไม่เท่าระเบิดอะ <laughs> ระเบิดนี่แรงกว่าเยอะเลย ชิวอะชิวจัดอะชิวจัดอะแม่งแรง นี่ไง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 ล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ปาระเบิดรัวๆแป๊บเดียวแป๊บเดียวแตก หมดไหมหมดไหม อันนี้ทางไปไหนอะ เหมือนจะทางที่เรามาปะ แต่มันข้ามไม่ได้ละย้อนกลับทางเดิม โหคนคนเดียวมันฆ่าเอเลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ประเด็นคือมันเอาระเบิดไปจากไหนเยอะขนาดนี้ <laughs> ลูกกระสุนมีไม่จำกัดจริงๆเกมนี้ มามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยน้อง เยอะกว่านี้ก็ได้ นี่เข้าได้ไหม เข้าได้ด้วย เกาะ แค่นี้เหรอ มา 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 ขอเยอะกว่านี้ ขอเยอะกว่านี้ ของแรงแล้วมันชิวอ่ะ เฮ้ย หาวๆเลยจริงๆ ชิวจัด ชิวจัด ขอพ่อเอเลี่ยนได้ไหมอ่ะ ลูกเอเลี่ยนเบื่อแล้วอ่ะ พ่อเอเลี่ยนหน่อยดิ แต่จะว่าไปแมกมานี่มัน ไอบริษัทแมกมา มันใช่บริษัทแมกมาไหม เอาผมเรียกบริษัทแมกมาแล้วกัน ไอบริษัทนี้มันรวยน่าดูเลยนะ ดูแบบ สถานที่วิจัยแม่งโคตรเยอะเลย รวยเกิน แต่ว่า วิจัยอะไรไม่วิจัย วิจัยเอเลี่ยน แหมโลกใหม่ โลกใหม่กับผีดิ เห็นไหม มีแต่เอเลี่ยน ตายกันหมดแล้วมั้ง นี่ก็ห้องลับเหรอ ไม่เห็นมีอะไร แค่เนี้ย อยากเอาปืนเลเซอร์มายิงมั่งแล้วอ่ะ เริ่มเบื่อระเบิด <laughs> เบื่อง่าย มา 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 มาดิ มา เอามาดิ เฮ้ย มันไม่ตายวะ งงเลยเมื่อกี้ มีการฟื้นเลือดกลับมาปกติด้วยนะ หมด เอายังไม่หมดอีกเหรอ นี่ โห โดนทีเดียวหัวแตกเลย เกเนตแม่งแรง แรงจัด โอ้ เงิน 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 คนบ้าอะไรเอาเงินมาเก็บไว้ในกล่องวะ เก็บไว้ทำไมในกล่อง ไม่เข้าใจ มา มา เอามาอีก มาอีก เอามาอีก แค่นี้มันน้อยไป มีแบบปืนอะไรที่มันแบบยิงทีเดียวตุ้มเดียวหายทั้งจอไหม <laughs> มีแบบนั้นจะดีมาก รู ให้เราเข้ารูไปเหรอ ถ้ำ อ๋อ ฐานทัพลับ ปืนใหม่อีกแล้ว ไหน ลูกซองเหรอ เออ ผมยังไม่เคยลูกซองท้ายใหม่เลย ไหนลองดิ ดีแค่ไหน ต้องรู้กัน เดี๋ยวรู้ โอ้ พอ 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 ไม่ได้เรื่อง ทำใช้ first aid ซะด้วย ต้องกระจาย damage ดีๆนะฮะ เกลียดไอตัวปืนม่วงนี่มากเลยอ่ะ มันยิงแม่นเหลือเกิน นี่มันรังเอเลี่ยนจะชัด ผ่านแมกมาบ้าอะไรหูดูไข่เอเลี่ยนก็มี อ๋อ มันไม่ได้พิมพ์ขึ้นมาเว้ย มันก็วางไข่นี่หว่า มันก็วางไข่เหมือนกัน มันไม่ใช่เอเลี่ยนพิมพ์ 3D นะฮะ ทางนี้อ่ะ ทางนี้มีอะไร มีไข่เอเลี่ยน แล้วก็บรรจบกับทางเดิม โอเค อุ้ย โอ้โห ของ drop เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย drop จนหนักเลย มีอะไรทิ้งได้มั้งอะ ชุดเกราะ โอ้นี่น้ำหนักเยอะอะ ทิ้งก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ กันตาย ไม่ต้องหรอก ทิ้ง เกะกะ มาต่อ ของ drop เยอะเนี่ย ด่านเนี้ย เยอะมาก ระเบิดไม่เอา นี่ไง ระเบิด ระเบิด ปาระเบิด ใช้แล้ว ใช้ไปสร้าง ใช้ไปบ้าง ไม่ได้ใช้ระเบิดนานแล้ว นี่ไง โอ้โห เยอะ เยอะมาก แก๊งค้างคาว โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไร นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย ทำไมเอเลี่ยนมันเยอะขนาดนี้ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่า อะไรวะน่า โอ้โห เอเลี่ยนเป็นล้าน โอ้โห โอ้โห เยอะมาก ดีนะปืนเรามัน OP มาแค่ไหนก็ได้ แค่ไหนก็ได้ บอกเลยแค่ไหนก็ไม่หวั่น มาดิครับ มาดิครับ ใช้โมดูล ใช้โมดูลให้เป็นประโยชน์ โอ้ยมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่ เอาติดตัวใหญ่ติด เอาติดงี้ก็ยิงฟรีดีครับเรียบร้อย โอ้โหหนัก หนักเกิน 9.4 โหอืดเลย <laughs> โอ้ยอืดเกิน เอาชุดเกราะยนต์ทิ้งก่อนนะ ปืนกล โอ้ปืนกล ปืนกลเหมือนจะ OP มากเลยเนี่ย โอ้แม็กแบบแม็กโคตรเยอะ น่าสนใจ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม โอเคขออืดแป๊บ <laughs> อืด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  อืดขึ้นฮออืดงกของ อ๋อคือให้เรามาหาฮอนี่เอง หวังว่าเราจะซ่อมคอได้นะ ซ่อมฮอน่ะ เราจะได้ขับฮอไปฐานทัพด้านในนะฮะ อันนี้เราก็ย้ายมาฐานทัพอีกจุดหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เราเข้ามายังศูนย์วิจัยเก่าของแม็กมาได้แล้ว เราก็จะได้รับการติดต่อมาจากทางหน่วยรบพิเศษ เขาจะให้เราไปเคลียร์เหล่าเอเลี่ยนที่อยู่ภายในศูนย์วิจัยให้หมด เพื่อที่จะได้หาเบาะแสที่จำเป็นในการตามล่าเจ้ามีสอง หลังจากที่เราทำการกวาดล้างศูนย์วิจัยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไม่นานนายพลเบเกอร์ก็จะบอกว่าเขาได้พบพิกัดที่แน่นอนของฐานทัพเจ้ามีสองแล้ว แต่ทว่ามันน่าเสียดายมากที่ตอนนี้ทั้งยานพาหนะและกระสุนปืนของเรามันขาดแคลนเสียแล้ว เขาจึงสั่งให้เราไปตามหาสิ่งที่จำเป็นในฐานทัพเก่าของแมกมาเผื่อว่ามันจะมีอะไรที่พอใช้งานได้บ้าง ในฐานทัพเก่าของแมกมาก็จะเต็มไปด้วยฝูงเอเลี่ยนมหาศาลที่บุกเข้ามาหาเราตลอดทาง เรียกได้ว่าเยอะมากๆ เมื่อเราไปถึงส่วนลึกสุดของฐานทัพ ก็จะพบกับเฮลิคอปเตอร์เก่าๆลำหนึ่ง เราจะกลับไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับนายพลเบเกอร์ เขาจะสั่งให้ engineer เป็นคนซ่อมแซมมัน หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปยังฐานที่มั่นต่อไปเป็นอันจบตอนที่ 13